เป็นน้ำตกที่แปลกตามากเลยอ่ะ ตั้งแต่เที่ยวน้ำตกมา เอาจริงๆทั้งชีวิตยังไม่เคยเห็นน้ำตกทรงนี้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นู่นเรือใบ คิดว่านะ อันนี้คิดเอง น้ำตกแบบนี้สวยอ่ะ โอ้ยสวยอ่ะ แดดกำลังสวยเลยอ่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็กำลังเดินข้ามสะพาน เป็นน้ำตกที่แปลกตามากเลยอ่ะ ตั้งแต่เที่ยวน้ำตกมา เอาจริงๆทั้งชีวิตยังไม่เคยเห็นน้ำตกทรงนี้เลยนะคะ ไม่เคย ภมรเป็นคนชอบเที่ยวน้ำตกมากเลยทุกคน ยังไม่เคยเห็นน้ำตกทรงนี้มันแบบ มันเป็นหินอะไรสักอย่างอ่ะ บอกไม่ถูก ใหญ่อลังการกว้างขวางมากเลยนะคะ ป่าตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปชั้นสองกัน สวยมากๆเลยอ่ะ เราก็เดินไต่ไปเรื่อยๆนะคะ ฝนจะลงแล้ว อุ้ย นี่คือน้ำตกชั้นสองนะคะ ที่เป็นม่านน้ำตกอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นภาพในคลิปไวรัล TikTok ที่เขาแชร์กันที่เขาเล่นสไลเดอร์กันลงไปเป็นเป็นแถวแถวยาวๆนะคะ เราไม่ได้เล่นเลย ตอนนี้ ประมาณห้าโมงแล้วค่ะ ปิดแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ให้เราขึ้นมาเที่ยวหน่อย แล้วก็อดเล่นอุตส่าห์เปลี่ยนชุดจะมาเล่นน้ำ ไป เดินกลับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับ ไปกินข้าวที่หาดคำสมบูรณ์นะคะ ใกล้ๆที่พักเราแล้วพรุ่งนี้เราก็จะขึ้นถ้ำนาคากัน
โอ้ สาวลงไปไกล
นี่ค่ะ มีพระสององค์นะคะ ที่มาของ
ใช่ใช่ตรงนั้น
ใช่ น้ำตกถ้ำพระ ที่มีสายน้ำไหลลงมาอย่างนี้ นี้เราก็กำลังจะเดินทางไปขึ้นถ้ำนาคานะคะ โดยคิวที่เรานัดเรานัดไว้ก็คือแปดโมงถึงเก้าโมง อันนี้แปดโมงสามสิบเจ็ดแล้ว จากที่พักไปถ้ำนาคาก็ประมาณ
เจ็ดกิโล
เจ็ดกิโล ประมาณสิบนาที ไป เขาบอกว่าเราต้องขึ้นไปบนยอดนั้นนะคะ หกสิบปีไม่เสียค่าบริการนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติภูลังกา
ขามีท้องด้วย
ทุกคนนี่คือประตูเต่า ทุกคนเราก็เหมือนเต่าจริงๆ
เออ กระดองเต่าหัวเต่า
ไม่ใช่วังเวียงขึ้นโหดเลย
มีที่เกาะค่ะเรียบร้อย ยังค่ะ
สามแยก <laughs> เต่าของมาม่าเป็นไงบ้างครับ
ไม่เหนื่อย
เวอร์ เวอร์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  อันนี้นะคะเราก็มาถึงจุด ที่ไหว้อีกที่หนึ่งนะคะ หลังจากข้างล่างที่เราไหว้ขอเจ้าป่าเจ้าเขาขอท่านปู่นะคะ ก็คือเป็นเหมือนหงอนท่านปู่นะคะ ทุกอย่างดูมันก็ใช่หมด
ขอบคุณค่ะ หมดแล้วค่ะ
ไหนเปิดดูหน่อย
รู้มีซื้อหอบมาหรอ่กว่ะ
นี
เดี๋ยวยังมี
โอ้ยมีขายนะคะพี่ไกด์พี่ไกด์เรา
ยังมีที่กินอยู่
ทุกคนเราเดินมาเรื่อยๆแป๊บเดียวมันก็มีป้ายถ้ำนาคาแปดร้อยเมตรแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยแปดร้อยเมตรถึงแล้วเหรอแต่อย่าลืมว่ามันแปดร้อยเมตรเขา
แมวแต่ร้อยเมตรแมว
<laughs> แปดร้อยเมตรเขา <laughs>
อ่ะดู
มืดไปหน่อยนะ เดี๋ยวไปปรับสีเอา
ไปเรื่อยๆค่ะจุด F แล้วเราขึ้นมาจากจุด A นะคะ
F ไหม F ไหม F ไหมคะ
F เลย ไปบันไดต่อ
F คนถ่ายคลิปไหมคะ F ไหม
นี่
ทางแยกขวามือมานทิพย์นะคะ
โอ้ แล้วเราไปได้ไหมคะ
แต่เราไม่ได้ ไม่ได้ไปค่ะ น้ำเยอะ เจ้าหน้าที่เลยสั่งห้ามก่อน
อ๋อ
ที่
น้ำตกตาดวิมานทิพย์
ที่ทางทางเข้าไงที่มันเขียนป้าย
แล้วปกติรถเข้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อยู่อะตาดตาด
เดินเข้าไป
ต้องมา
วิมานทิพย์
ค่ะใช่ค่ะ
ทางนี้ โอ้ เสียดายจัง
ที่มีป้ายอยู่ตรงหน้าทางเข้าอะ
แล้วปกติคือไปได้
ต้องไปเดือนไหนคะ
ไปได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้น้ำเยอะ
น้ำเยอะใช่ได้
ก็เลยปิดชั่วคราวเงี้ย
น้ำตกตาดวิมานทิพย์
ใช่ค่ะ ปิดชั่วคราวค่ะ
อ๋ออดเลย
เหนื่อยไม่พัก ไม่รักก็บอก นี่ไง อันนี้ตาปะ
เออเหมือนจะใช่
อันนี้จมูก อันนี้ปากเหรอ สวยมากเลยค่ะ นู่นเรือใบ คิดว่านะ อันนี้คิดเอง ทุกคน น้ำที่ไกด์เอามาให้มันเป็นน้ำฟรีซ กระดกไปก็ไม่มีน้ำให้กิน <laughs> มันแข็งปักเลย ถึงแล้วนะคะ I I love you K แล้ว ต่อไปก็ เจ เค แอล เฮ้ย L คือปลายทางแล้วนะคะ ไกด์เขาบอกมา จาก A ไปถึง L ก็คือ love จุดหมายปลายทางของเราก็คือความรักนั่นเอง เล่นอะไร <laughs> ไปต่อกัน เลยจุด K มามันจะบันไดมันจะไม่ค่อยโอเคอะค่ะ ขั้นบันได ดู มันจะห่างแล้วก็แคบมาก อันตรายนิดนึง เดินต้องมองบันไดตลอด แต่เรามองกล้องวิวอะค่ะ เจอ K No restroom is R
Doesn't matter, make the sound like it.
โอเค R and L อันนี้เรามาถึงห้องน้ำอ่ะถูก ห้องน้ำคือเลยจุดเอ่อ K มานะคะ ใช่ปะวะ ใช่ครับ
อ่ะลงไปดูจุดไหน
ไม่ลงแล้ว
เพราะว่าอีกร้อยเมตรถึงแล้ว
เรามีห้องน้ำนี่คือห้องน้ำแรกตั้งแต่ที่เราขึ้นมานะคะ ก็มีกี่ห้องอะ ห้องเดียว ตรงนี้เป็นจุด เหมือนเป็นลานหินกว้างๆนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะพักกัน จุดนี้เยอะแยะไปหมดเลย ลงตรงไหนนะคะพี่
ลงทางนี้ค่ะ เนี่ยค่ะจุด
ลงทางนี้
L เนี่ยค่ะ
จุด L นะคะ
เสียงดังห้ามแตะอะไรอ่านก่อนนะคะก่อน
ไหนดูซิ
เราเราไม่ได้มี เราไม่ได้มีข้อห้ามอะไรอยู่แล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังลงไปที่ถ้ำ เขาบอกว่าเป็นลำตัวพญานาค
ตรงนี้นะครับ เป็นถ้ำที่เราเห็นเป็นจุดเป็นลาย เป็นช่วงบริเวณลำตัว เป็นหนึ่งในจุดไฮไลท์
ค่ะ อันนี้เราก็เดินอ้อมหัวใจมังกรนะคะ มาทางนี้ หัวใจมังกร หัวใจ หัวใจพญานาค
ตรงนี้ก็จะเหมือนเกล็ดท่านนะคะ แต่ว่าจะใหญ่ขึ้น
อ๋อ
อ๋อเกตใหญ่จริง
นี่เรากำลังเดินไปที่เจดีย์หลวงปู่วังแล้วก็หัวนาคานะคะ อันนี้น้ำอะไรอ่ะ
ค่ะมันแล้วมันจะ
น้ำอะไรอ่ะ
สะดือภูลังกาค่ะ
สะดือภูลังกาว้าว
สองเมตรสามเมตรนู่นน่ะเขาบอก
อะไรนะ
ลึกสองสามเมตร
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ลึกสองสามเมตรเลยนะคะ บนนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นลานอุทยานเลยอะค่ะ ใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ เขาบอกให้ลูบแก้วสารพัดนึก ร้อนมาก ขอให้สุขภาพแข็งแรงก็พออะไรที่หายที่ยังเจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายนะบัดเดี๋ยวนี้เลย สาธุ ปาบ ปาบ ปาบ
นี่ไม่ต้องย่ำก็ได้ ดูสภาพตัวเองแล้วน่าจะ
สวยมากเลย
กลัวมันร้อนจะจัดแล้วเราจะสู้ไม่ไหว
ทางนี้
ตูดบานแล้ว
ค่อนข้างลึกนิดนึงนะคะ ทางลงตรงนี้ อันนี้คือทางลงที่เหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรจะถึงหัวนาคานะคะ ตามป้ายทางที่บอก อึ๊บ โห ค่อนข้างที่จะ เห็นไหมลึก ฮึบ โห อันนี้คือเศียรที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เขาให้มากระซิบข้างหูท่านเพื่อขอพรใช่ไหมคะ เราจะเดินต่อกัน ตอนนี้ขาสั่นแล้วค่ะ ขาข้างนี้สั่น เราถึง E แล้วเราก็จะถอยลงไปนะคะ เรื่อยๆไปจนถึง A ไปต่อเลย ทุกคนแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ถึงพื้นล่างแล้ว แน่ จุดที่เราผ่านมาจำได้ไหม ตอนนี้ขาแบบ ขาแบบวอเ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 อวอเอ ขาสั่น เราคือผู้พิชิตถ้ำนาคาได้ไปกราบ เอ่อ เศียรพญานาคนะคะ ซึ่งจริงๆอยากจะบอกว่า ธรรมชาติสรรสร้างจริงๆ คือเหมือน เหมือนโดยไม่ต้องเอ๊ะ เหมือนโดยไม่ต้องแบบ มองแล้วก็ เอ๊ะ ยังไงนะ ยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เลย หันไปคือแบบใช่เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นับถือคนที่มาสำรวจเส้นทาง เปิดเส้นทางตอนแรกมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณพวกเขาด้วยทุกคนที่แบบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้มีสถานที่ดีๆอย่างนี้ ทำให้พวกเราได้มาเที่ยวกันในเมืองไทยอย่างนี้ สุดยอด ทุกคนตอนนี้เราลงมาแล้วนะคะจากถ้ำนาคา ก็ ดำขึ้นนิดนึง ปิดทริปด้วยคลิปนี้ละกันนะคะเอาเป็นว่าอยากชวนมาเที่ยวถ้ำนาคาบึงกาฬกันนะคะ มันมหัศจรรย์ธรรมชาติสรรสร้างมากเรารู้สึกแบบนั้นนะคะ มันมันสวยมากในจุดที่แบบว่าเขาเหมือนไอ้นั่นเออ เหมือน เหมือนเหมือนตรงนั้นเหมือนตรงนี้เหมือนเต่าเหมือน หนุมานเหมือน เศียรนาคาเหมือนตัวนาคาพญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนจริงๆเหมือนโดยไม่สงสัยเหมือนโดยไม่ต้องเอะเลยค่ะ ว่ามันมันเหมือนจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณเอ่อคนที่มาบุกเบิกที่นี่มากเลยค่ะ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ค่อนข้างที่จะ Amazing พอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเราได้มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้นะคะ มามามากันเถอะ ดีงามมาก อุทยานแห่งชาติภูลังกา จังหวัดบึงกาฬ ถ้ำนาคา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะภมรจะพาไปแอลที่ไหนก็ลองติดตามดู YouTube นี่ไงภมรแล้วก็ Facebook สามสิบบวกแล้วแอ๊วไหนก็ได้ อย่าลืมติดตามการท่องเที่ยวของภมรนะคะ บ๊ายบาย